สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมจิตเกษรบัวนะคะ เอ่อเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ เป็นครูนะคะ เกษียณมาแล้ว ห้า ปีนะคะ อายุ หกสิบห้า พอหลังจากเกษียณได้ไม่นานนะคะ ประมาณ หก เดือนนะคะ ก็อาการเจ็บเข่าบวมนะคะ ก็มีเกิดขึ้นกับ ตัวดิฉันเองนะคะ พอหลังจากที่เราบวมปวด ก็เลยต้องไปพึ่งคุณหมอนะคะ ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เช็คดู ว่าเออมันเป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะเออคุณหมอก็ให้ยามารับประทานนะคะ แก้ปวด ลดกรดคลายกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ก็พอเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่าให้ไปหนึ่งอาทิตย์แล้วก็มาเช็คใหม่นะคะ พอหลังจากนั้นก็ไปเช็คนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ให้ยาเหมือนเดิมนะคะ มันก็ ปวดเหมือนเดิมบวมนะคะ เราก็ทำยังไงหาวิธีการค่ะ การฝังเข็ม นะคะ มีเพื่อนสมาชิกเขาฝังเข็มแล้วหายนะคะ ก็ไปฝังครั้งแรกเลย ก็ฝังฟรี ตอนหลังก็เออฝังสองครั้งมันไม่หายเพื่อนเขาหาย เราไม่หายก็เลยไปฝังต่อที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ไม่ไม่ดีขึ้นสิบกว่าครั้ง พอหลังจากฝังเข็มแล้วก็ไม่ดีอีก นะคะ ก็ไปนวดค่ะ คือทำทุกวิถีทางที่เราจะดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น มันก็ไม่ดี ตอนนี้ทำไงล่ะคะ ก็ต้อง พึ่งอินเทอร์เน็ตนะคะ ไป search ข้อมูลดูใน YouTube นะคะว่า เออมันมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่ทำไม่ทำลายสุขภาพ นะคะ ก็เลยไป search ดูไปพบนะคะ เราจะบอกว่าข้อเข่าเสื่อม ผลปรากฏว่ามีงานวิจัยของท่านดรพิเชษฐ์โดยการนำของท่านนะคะ บริษัท APCO เนี่ยนะคะ ก็เลยไป search ดูก็ไปซื้อมาทานนะคะ ไม่ใช่ว่าทานแล้วจะหายปั๊บเลยนะคะ แต่อาการปวดปวดเนี่ยก็จะไม่บวมเนี่ยจะไม่บวมแล้วนะคะ แต่ปวดอยู่นะคะ เออหลังจากที่เราทานไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีทั้งแคปซูลมีทั้งน้ำด้วยนะคะ งานวิจัยตัวนี้ก็ดีนะคะ ก็ทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็อาการเจ็บมันก็ดีขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่เราจะรับประทานตัวนี้ เราแม้กระทั่งการนอนนอนนะคะ ก็นอนไม่หลับนะคะทำไมถึงนอนไม่หลับ พองอเข่าปั๊บก็ปวดนะคะ พอนั่งยองๆก็ไม่ได้ปวด กลางคืนเนี่ยจะตื่นหลายรอบค่ะ เพราะว่าเรานอนทรมานนะคะ ก็เลยต้อง ทานตัวนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันดีขึ้น ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นแค่ข้อเข่านะคะ เราเป็นรองช้ำด้วยนะคะ ตอนช่วงนั้นเราก็เป็นรองช้ำอยู่นะคะ เราเป็นรองช้ำก่อนหน้าที่จะเป็นข้อเข่า เราก็ทานไปเรื่อยๆจนกระทั่ง มีอยู่วันหนึ่งเอ๊ะทำไมเราเดินบนพื้นพื้นหินแกรนิตนะคะที่บ้าน มันทำไมมันไม่เจ็บไม่ปวด ก่อนหน้านี้เราเดินต้องเขย่งปลายเท้านะคะ คือส้นเท้าเราจะแตะพื้นไม่ได้เลยปวดมาก ถ้าเรานั่งหรือเราเดินนะมันก็จะเจ็บเล็กน้อยนะ ถ้าเราเดินเนี่ยจะเจ็บมากขึ้น เราก็ต้องใส่รองเท้านะคะ นิ่มๆบนพื้นปูน บนพื้นแกรนิตเนี่ย มันก็จะช่วยบรรเทาขึ้น พอเราทานตัวนี้ไปเนี่ย มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ครั้งสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือประมาณปลายปี ห้าแปด นะคะ ก็ เราก็หยุดทานนะคะ เพราะว่าเราดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดูแลสุขภาพของเราออกกำลังกายตามปกตินะคะ เต้นฮูลาฮูปได้ ออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอ แต่เราอย่าไปออกกำลังกายมาก จนทำให้ร่างกายเรากลับมาเป็นอีก เราก็ยังไม่ระวังตัว ก็เราก็เดินไปเดินมาสามวันต่อเนื่องใส่รองเท้าแตะนะคะ เรากลับมาเป็นข้อเข่าเสื่อมเหมือนเดิม นอนไม่หลับทุรนทุรายเหมือนเดิม เหมือนกับอาการที่เราเป็นครั้งแรกเลยนะคะ พอหลังจากที่เราเป็นเนี่ย เราก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวน้ำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแคปซูลด้วยนะคะ คือเดินได้ป๋อเลยค่ะ เราว่าเออเราจะต้องไปทดสอบปฏิบัติ ไปสอบภาคปฏิบัติที่ดอยอินทนนท์ใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นไปนะคะ เช้าขึ้น ตอนเย็นก็ลงมาไปนั่งปฏิบัติธรรมข้างบนด้วย สวดมนต์นะคะ สามวันต่อเนื่อง กลับมาเราคิดว่าเราจะแย่แล้วนะคะ ไม่เป็นอะไรค่ะ ไม่ปวดเมื่อยนะคะ เข่าก็ไม่ปวดนะคะ แถมยังนั่งสวดมนต์ได้เหมือนกับเพื่อนที่ไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือพิสูจน์แล้วว่า งานวิจัยของ แอปโก้ เนี่ย ดีมากนะคะ แต่อย่างใดก็ตามนะคะ อย่าประมาทในเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ จะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทั้งออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็อย่าให้มากนะ ให้พอดีนะคะ กับร่างกายของเราว่าเรารับได้แค่ไหน แต่ไม่ใช่ว่าเราจะหยุดทานแล้วหยุดไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราเป็นนะคะ เราก็ต้องกลับมาทานใหม่นะคะ ก็คือตัวนี้สามารถจะช่วยได้ ผลพิสูจน์อีกข้อหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะขึ้นไปในที่เขาคิชกูฏนะคะ ประเทศอินเดีย บันไดเนี่ยนับไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยนับ เพราะมันเยอะมากนะคะ เราขึ้นไปตั้งแต่หัวค่ำ ไปถึงบน ยอดเขาคิชกูฏนะคะ มันก็มืดนะคะ มืดพอดีเลย แล้วก็ไปสวดมนต์อีกไปนั่งสบายมาก แล้วก็ลงมานะคะ ในวันเดียวกันเขาปิดเขาเนี่ย ถ้าไม่ลงเขาก็จะปิด ก็ต้องลงมา ทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ยสบายค่ะ นอกจากตรงนี้แล้วก็ยังมีข้อพิสูจน์อีกก็คือ เราสามารถที่จะ ใช้ชีวิตของเราเนี่ยได้ปกติอย่างมีความสุขไม่ว่าจะไปไหนนะคะ เดินไปเดินมาเนี่ยออกกำลังกายได้ใส่รองเท้าส้นสูงได้นะคะ ต้องขอขอบคุณงานวิจัยของ แอปโก้ นะคะ